มึงไปผีไปผีเรือนไหนไอ้สัตว์แม่สิงสถิตเหลือเกิน โหเหี้ยเนี่ย ซ้ายมือตวง
โอ้ไม่ทันไม่ทันระวังครับมีบนหอมีบนห้องอะ เปิดใหม่ดีกว่าชุบไม่ได้อะชุบก็ตายแน่
หืม
ป่ะบนห้องอ่ะ
โอ้มันอ้อมเลย เก็บไปสองก็ตายอยู่ดี
เทียบเลยเนี่ย เฮ้ยโห <laughs> แล้วเผาคนนะ
อืม
ที่พื้นที่พื้น
เห็นละ
คุยกับระเบิดผมไปก่อน
มั่วอะไรเนี่ย
Objective Caesar is now ours.
โอ้ย โอ้ฉลับมาโดนโอ้ยยิงฉลับเห็นว่าโดนพ่อมึงไงสัตว์ มั่วยิง เหลือแดกยิงเลย หนึ่ง สอง ไม่โดนได้ไงวะ
Soldiers, we have lost objective Bertha.
ไอ้สัตว์ เหี้ยโดนหัวไปดิ
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
ไอ้เหี้ยหมุนตัวเหี้ยเลยนะ กูมาเปลี่ยนที่กูตายแน่นอนดูแล้วมั้ง
เกินไป
เหี้ยอะไรเนี่ย
โหหมอแม่งเลือดเหลือนิดเดียวอ่ะ แม่งยังมาช่วยเพื่อนอ่ะโอ้ แปลกเลยทีมมันโหด เลือดแบบ แทบไม่เหลือ ก็เดี๋ยวเพิ่งไป
We have lost objective Emil.
มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โหมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้ตัวเนี้ย หมออะไรวะเนี่ย หมอผีเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยใครสั่งใครวะเนี่ย
Genau da! Gefährlich!
โอ้
เหี้ย
เฮียแม่งโคตรโหดอะ
แม่งเลย
Ich sterbe!
โดนลาซาด้า ผมละ
Helft mir!
พวกเด็กอ่อนดอย
Sanitäter! Ich krepiere hier noch!
เจ้า มันยังเพิ่งหัดโต อ้าวสั่งไม่ได้ พวกเราไม่สั่งลาซาด้าเข้าไป เฮ้ยโห โอ้
กูรอดไปได้ไงวะเนี่ย
โอ้กำลังจะชุบเลย
โอ้โหลูกซองไอ้สัตว์เอ้ย
ใกล้ๆเลยเหรอ
อืม
อ๋อในบ้านนะ
Scheiße, Scheiße!
ผมก็ไปคุยกับมันให้
Helft mir! Jetzt kommt eine Granate!
ผมสั่งลาซาด้าไม่ได้เนี่ยเพื่อนแม่งสั่งไม่หยุดเลย
ผมพูดกับอะไรธรรมดาด้วยเมื่อกี้ เฉยเฉย
อืม พูดปืน กลสไนไม่ได้แฮะ
ไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยลอย ลอยสัตว์ลอยลอยกลางถนนเลยเหี้ย กูว่าแข็งใจเก่ง
สั่งไม่ได้
Sanitäter!
สั่งได้เอาดิลงได้แล้วตอนเนี้ย เอา บึ้มมัน
Ich sterbe! Helft mir!
ตายเลยผมอะ
Blut!
ผมเกิดมาสั่งเลยเนี่ย
Helft mir! Verdammt nochmal!
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน ตรงนี้
ไปครับ โอ้โห
ตูม ตูมตูมดิ ไม่ตูมวะ ไม่ยอมระเบิดเลยไอ้เหี้ย 3ตัวด้วย
โอ้ยังไงมันก็แพ้อยู่แล้วไปไม่ถึงที่หนึ่ง
โอ้โหประวัติศาสตร์เลยเนี่ย37ฮะประวัติศาสตร์เลยนะโอ
ใช่ใช่ประวัติศาสตร์เลย
้ save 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 ดิ save ดิ save มาตัดเล่นดีกว่าเอาแบบ
เชื่อไหมผมยังไม่รู้เลยว่าผมยิงแบบว่าฉากไหนอะไรขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่ผมจำได้ผมยิงเยอะมากอ่ะ
มันเพลินมันเพลิน save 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 แบบแทบไม่ต้องตัดเลยก็ได้พูดถึงเนี่ย <laughs> ใส่เพลงประกอบเอา save ยัง save ยัง
เรียบแล้วครับ เล่นตาหนึ่งเลิกอะดูหนังอะ
ดูยังไงเรื่องนั้นน่ะโถ โอ้ยแค่นี้ไปถือไปคือดันถือว่าบันดันบาร์เกือบสุดแล้วใช่ไหม37ตัวเองโห37นะ
เล่น ใช่
ไม่ใช่น้อยนะ
เอาทนายยิงแหลกมาหมดเลย คือมัน